ดีได้สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็มาหาทางน้องธงเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ตอนนี้ก็น้องสิทำเวียกทำงานอยู่กับช่างบ่จังเนาะสาวระดา
แม่น โดยสบายดี
มากับสาวระดามานี่ก็ได้
โดย
เป็นได้ฮะน่ะมาหาเลาะบ่มานี่
มาหาเลาะอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ก็บ่ได้มาแต่โดนแล้วก็บ่แม่นว่ามาหาเลาะเพราะว่าแต่ละมื้อก็ไปนำเวียกนำงานอยู่
แม่น
แม่นยอดวิวเราก็ขึ้น
ก็แบบว่าผู้หลายคนก็อาจสิรู้เนาะ
อืมแม่นแม่น
เราทำคลิปก็เพื่อว่าอยากได้ยอดวิวเนาะ
แม่นก็คืออยากได้ยอดวิวหั้นแหละ
แม่นๆ
เรื่องการเรื่องงานเราก็แล่นอยู่ตลอดแต่ว่ามื้อนี้หั้นสิเลตแหน่จักหน่อยเนาะเพราะว่ามื้อนี้ก็มาหายอดวิว
<laughs> เอาโอเคสับไปหาทางนอกเลยเนาะ
โดย ไปไปเลยพี่น้องเอ้ย
ไป ไปสะบัว ไปเจ้า
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ตายแล้ว
ข้อยอยากได้ขากล้อง
เอ้าอยากได้ก็ซื้อเอาได้สาวลัดดาเอ้ย
ฮะ
ข่อยยังจกกระเป๋าเจ้าของนี่
โอ้ย
เนาะอยากได้อยู่คือสาวของสาวบัวนี่ก็โทรศัพท์ก็ไม่
หอยหมกอยู่ แม่น
อ้าว เอาแล้วจักอีหยัง
ราคาก็3 ล้านกว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสาวนวลก็อยากได้เพราะว่าโทรศัพท์สาวนวลความจำเต็มเนาะก็ตกอยู่8,000 กว่าบาทพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ถ้าเป็นเงินบาท สบายดีจ้าน้องคนสวย ทำอะไรเอ่ย มาดิดน้ำน้องธงบ่
สบายดี
โดย <laughs> มาดิดน้ำน้องธงคือมาเฮ็ดเวียกเจ้า
มา
ทางป่า
เดินแต่ว่า
คือเก่า
บ่มีบ่อนนั่ง
บ่มีบ่นั่ง
มานั่งตูบ
อ้าวตูบเจ้าได้ซะ
ยังบ่มี
ยังบ่มี
โดย
แต่ละคนมีบ่แล้วแม่นบ่
โดย
โอ้เนาะคือบ่เฮ็ดให้น้องราตรีนำแหน่เนาะ
ซื้อเอาได้
ซื้อเอาบ่
โดย
เท่าไรตูบน้อย
บ่รู้เพิ่นเว้าว่าประมาณเท่าใดวะ 2 ล้านแม่นบ่
2 ล้านกว่าพุ
ประมาณนั้นแหละก็บ่รู้
โอ้ ไปไสแหละน้องธงเฮ็ดเวียก อยู่ข้างหลัง หาน้องธงซะนะ
สบายดีน้องราตรี โดยไอ้เจ้าก็มาแต่เช้าบ่
หิวมาเด้อหิวมาเด้อ ป้าตอนนี้สร้างเพิ่นก็ กอยปูนแล้วเอกแรกอยู่นี่ <laughs> สบายดีน้องธง อ๋ออิหยังน่ะสาบเฮ็ดหยังน่ะห้องน้ำ ว้าห้องน้ำเนาะสบายดีเด้อพ่อช่างเด้อ โอ้มีอันนั้นแน่มื้อนี้เนาะ มีเด็กอันขึ้นแบบสูงต่ำได้แล้วบัดนี้
สบายดีเด้อน้องธงสบายดีสาวนวล
โดยสบายดี
สบายดีสบายดี
โดย มาดินน้ำน้องธงเนาะ
แม่น
กำลังเฮ็ด
ทางพ่อสร้างกำลังเฮ็ด
ห้องน้ำ
มาเล่นน้ำน้องธงแล้วก็มาเบิ่งที่
ใกล้สิแล้วแล้วนี่เนาะ
ฮ้อนแดดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ห้องน้ำนี่บ่น้องธง
มีการแอบอีกแล้วพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยสบายดีน้องทงเอาบ่เอาของนี่นักแล้วเลย
น้องๆสร้างเฮ็ดเวียก เอาน้ำอย่างเดียวมาฝาก
หิวหิวอีกจักนาทีหนึ่ง
ต่อไปหลายกว่านี้นั่น
<laughs> โดยเฮ็ดได้ตามสบายพอสร้างเอ้ย
เรียกเรียก
สวัสดีเด้อลูกไส้ติ
สบายดีน้องนี่ก็ น้องหยังวะ ลืมเรื่อยๆเด้น้องคนนี้น่ะชื่อเราบ่คุ้นจักเทื่อเนาะลืมตลอด
เบิ่งสิขึ้นไปเทิงก่อนเด้อ
เออเอา
ขึ้นได้อยู่บ่นี่นะ
ได้
บ่
เดี๋ยวว่าขึ้นบ่ได้อีกเนาะ
คิดว่าขึ้นบ่ได้เนาะ แม่น
แท้นี่บ่
ห้องน้ำบ่ข้างใน
ใช้น้องธงคือบ่เฮ็ดน่ะ ฮะเจ้าบ่ได้เป็นช่างนำเพิ่นบ่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ก็เป็นสร้างหิว
หิ้วปูนให้
โดย
โอ้เจ้าก็หัดไปเรื่อยๆแหล้วเดี๋ยวเจ้าก็เป็นเก่งเจ้าเลย เฮ็ดไปเรื่อยๆสุดท้ายบ่เป็นก็ถามพ่อสร้างเนาะพ่อสร้างเนาะ
ขึ้นไปเบิ่งได้
อ่า
เพิ่นสิขยับเลยค่ะ โอ้โอ้
ระวังเด้อเจ้าไม้สิโดดมา
ไม่สิดุดลงมาใส่หัวได้จังหน่อยนี่
แม่น เจ้าก็ลองสาบลองหยังเบิ่งเฮ็ดไปนำเพิ่นเรื่อยๆน้องธงก็ได้
เรายังสั่งกำลังสั่งอาหาร ตามจุดตามยังเหรอ
กินแต่ตำส้มแท้เนาะ
มันบ่จักแนวได้ซื่อๆเนาะ
เมนูเด็ดคืออาหารตำส้มตำ
โอ้น้องธงจัดการได้บ่นี่หิ้วปูนได้บ่นี่
บ่จักแนวซื่อๆเนาะ ปิ้งไก่
เบื่อกินแล้วเนาะ
สาบอย่างเดียวเนาะมื้อนี้เนาะ
ที่มา
เป็นน้องดาวน้องดาว
เรา มา
มันคือแตง
ตอนแรกเรา ตอน3 โมง เราว่านั่นเด้เพิ่นก็โชคดีเด้
ลูกมือเนาะ ละ
เพิ่นเอาโชคดีเด้รับข่าวโชคดี
อ๋อ เป็นไงครับโชคดี
โชคดีปีใหม่บ่
เพิ่นได้ดินได้ดอนแล้ว
ชื่ออยู่ใช่นะพ่อ
อยู่แถวบ้าน
โดยคิดว่าสิมาอยู่นำกันกับน้องธงบ่แม่นเนาะ
มองเพิ่นทิ้นมันก็อยู่
อืม
ทิ้น
เพิ่นก็อยู่แถวเพิ่นแล้ว
ไผเว้าไผเดี๋ยวนี้นะ
แม่น น้องดาวเพิ่นได้
ได้แล้วบ่
ของขวัญปีใหม่
ได้แล้ว
โอ
ได้ข่าว
ปีใหม่
้
ดีได้
เป็นของขวัญปีใหม่อีก
แม่น
พอดีเลยนะ
ดีใจนำเพิ่นเนาะเอ้าน้องดาบ่ได้อยู่นี่ว่าซะ
ของขวัญปีใหม่
อืมบ่ได้อยู่
เมื่อแล้ว
นั่นแหละยังได้ก็ว่าถามหาน้องดาว
ว่าจนตะแลง ตะแลงเพิ่นมาจะได้กลับมาแหละตะแลงมาฮอด
โอ้ตอนแลงมาเนาะ
ปีใหม่นี่สิได้หยังน้อเฮา
เพิ่นว่า
บ่ฮู้คือกันแต่เอื้อยก็ยังบ่ฮู้เลยเดี๋ยวนี้ <laughs> เออเอื้อยก็อยากได้อยู่ปี
ทางน้องธงนี่สิได้หยังได้ปีใหม่นี่วะ
ว่ามีแต่บ่ได้ของขวัญเนาะ
ใหม่ค่ะบ่ฮู้ว่าสิได้หยังเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ย
อา
นะครับ เป็นกำลังใจให้เด้อน้องทงเด้อ
<laughs>
ปี
โชคดีโชคดี
ใหม่ก็คือกำลังใจ
ทำยังได้ของใครบ่ให้มีพอแล้ว
เดี๋ยวเอื้อยจะถามว่าปีใหม่นี้เจ้าอยากได้หยังเอา ขอได้เพิ่นก็คือสิบ่ให้บ่ได้เด้
โอ้
เอ้า
<laughs> ฮะ
อีสังก็ได้
อยากได้
อิหยังก็
อีสังก็ได้
ดอกกุหลาบ
ดอกไม้บ่ดอกไม้
ดอกกุหลาบก็ได้
ดอกไม้
บ่
บ่ขอจากไส ขอจากสาวดาบ่
คือสิเอาขนมปัง
อืม
โอ้จะขอจากสาวดาจะไปเล่นหลอกเทิร์นแทนนี่ได้ละไหนะ
เออ
ดอกยาคิวแล้ว
เด้ดอกไม้ก็เห็นด้วย
มีดอกไม้เยอะก็ดีแล้วมีดอกไม้เยอะนะ
เสียอย่างพอดีทำแพงเลยนี่ว่าของพัน
ขอจากใจสาวดาเนาะ
พี่น้องเอ้ยขอหยอกบ้องหัวกันเด้อ
ลูกไฟเฮา
อา
ลูกไฟคนโตสาวดาไง
<laughs>
โอ้ทางเพิ่นก็ขึ้นไปอันนี้เพิ่นเฮ็ดหยังอันนั้นบ่เนี่ย
ไปแต่งตัวนี้
อืม
สามโอ้งามของน้ำแต่ว่าอยากสูงเนาะ คือเฮ็ดสูงเนาะ
ปิดหลังคาเลยดิ
สูงวะ ก็พอดีแล้วสั่น
แม่นแม่น
ย่านคนปีนนะ เวลา
<laughs> น้องธงนั่งคนสิปีนเบิ่งบ่โอ้ยบ่มีไผปีนดอกน้อง
ผู้ใดสิปีนได้เนาะ
มีเราซ้อมวะ
ธงอยู่กับเฮือนเลยนี่น่ะบ่มีไผเห็นนะเฮ้ยน่ะปิดหน้าต่างแล้วก็
แม่น
ประมาณนี้แหละค่ะเนาะ
เรียบร้อยแหละ แม่น
กระซุงกับเพื่อไว้ก็ดีเนาะ
แม่นอยู่
เฮ็ดใส่อันนั้นเลยใส่
สูงแต่สูงยังปีนขึ้นก็
แต่เอ้า
ถือว่าหาใหม่แล้วเนาะ
แม่น
แต่เฮือนครัวนี่สิเอาไว้ทางใด
ใหม่วัดเลยแล้วเนาะ
แม่นแม่น
บัดนี้เอาไว้แถวนี้แหล้วเนาะเฮือนครัวก็เนาะ
โอ้ยังสิมีหลายอย่างหลายยังสิสิ่งล้างจานนี่
โอ้
ก็เป็นสิ่งล้างจาน
น้องธงนี่
โอ้
แสดงว่า
บ่ได้ก็สิได้แหล้วน้องธงนี่เนาะ
งามงาม งามงามถือว่าเฮ็ดงาม
งามเลยแม่นบ่ป๊าดโต
เฮ็ดให้งามให้
กลัวเฮือนเอื้อยแล้วนี่น่ะ
แม่น
เฮือนเอื้อยยังบ่มีฮอด <laughs> เฮือนครัวเลยน้องธงเอ้ย <laughs> โอ้เนาะ เด้สาวกึ่มมาหาเจ้า บ่สร้างก็ไปนำกันบ่
ได้แล้ว ไปอยู่
ไปเนาะ
เราธรรมดาได้มื้อเด้เนาะโชคดี
<laughs> ยังเหิงยังเหิง
คือยังอีกโดนอยู่หรอก
ยังโดนอยู่ยังบ่มีผู้ถูกใจเราอยู่
แม่น
ใส่พอสร้างแล้วเนาะหาให้สาวดา
เจ้า เจ้าเจ้าก็
<laughs> บ่สร้างหาให้ได้อบ่
ได้
สร้างหาให้เนาะ
อ่า
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง <laughs>
ยันบ่จะเบิกใจนะ
เอออย่าแต่บ่ถูกใจเอาก็คัดเลือกไปเรื่อยๆแหล้วถ้าถูกใจพู้นแหละ
เออ
แม่น
อ่า ค่อยเบิ่งค่อยเป็นหั้นแหละค่อยไปเรื่อยๆ
เออ ก็พอเอาไว้นะ บัตรโค
<laughs> เป็นหยัง
เพราะว่า
เป็นยังอยู่บ่พอเอา
เป็นจั่งใด
คือว่า ได้แห่ไพ่มาหาเจ้าบ่าว
เอ้า
มันก็แล้วแต่บางคนเลย
โอ
เออเด้อ้บ่แม่นบ่บ่แม่นคู่คนบ่
บ
บ่มัน่ก็มันแบบว่าเอ้าเจ้าบ่าวแห่ไปหาเจ้าสาวเจ้าสาวแห่มาหาเจ้าบ่าวมันเป็นแบบนี้นะ
แม่น
เห็นดอกบัวลีแห่เจ้าสาวแห่มา
เอ้าเจ้าบ่าวบ่ได้แห่หาบ่
บ่
บ่
เอ้าคือเห็นแบบนั้น
เพราะว่ามันเป็นเพื่อนเพิ่นชมสิ่งชมสร้างอยู่พี่เด้
เอ้ากะ แม่นเพื่อนเขาเจ้าเฮ็ดนำกันเนาะ
เพิ่นก็เลยขึ้นมาอยู่พี่ แม่น
แต่มันก็บ่คืออยู่เดะเฮ้ย
แทนแทนแทนน้องธงได้อย่างเด้บัดนี้เนาะ
โอ้ยเนาะ ได้อย่างนี้
ข้าว
เชิญ
เนาะ
โอ้ไป
ใส่เบิ่งดู
บัดเชิญ
กินข้าวปุ้นอีกแล้ว กินมาจะลองข้าวปุ้นเลย
อ่านออกอยู่บ่น่ะ
อ่านให้ฟังแหน่น้องธง
อ่าน
ไปรำวงนำกันแล้วเนาะ
เป็นชื่อไผน้อ
เป็นบ่น้องธง จะฟ้อนเป็นอยู่บ่
ผ่อนบ่เป็น
ฟ้อนบ่เป็น
แต่เต้นเป็นว่าซั่น
ฟ้อนเป็นแต่เต้นเป็น
แม่น
กะลีเด้อเนาะฟ้อนบ่เป็นก็เต้นก็เป็น
เมื่อไหร่คือเห็นแต่สารดาไป
แม่น ขอเชิญรำวงบ่
เรานำกันอันนี้เป็นเชิญเมื่อไรตัวนี้นะ
ไปเต้นอยู่พุ่นแหละ
บัตรเชิญบัตรเชิญของไผตัวนี้ค่ะ
ซุปเปอร์ YouTube ออกไปฟ้อนแล้วจักคน
บ่ห่วงเงินเด้อนี่เด้อแนวไหนก็
เอาก็เบิ่งวันที่ที่เจ้าอยู่ในซองหั้นเด้
เอ้า
โอ้
อยู่ในสิอ้ออยู่เนาะ เจ้านี่ก็เนาะอ้อไว้นี่
อ่านบทอยู่ข้างในเขาเรียกแบบมันเป็นบัญชีหยัง
อยู่ แม่นอยู่ในซองหั้นเด้
แล้วก็เป็นชื่อของไผ
ผู้ก้มเบิ่งข้างใน
อ๋อ
ก้มเบิ่งคักเบิ่งแน่สิอ่านออกอยู่บ่นี่
วันที่หนึ่งนี่
อ๋อรู้แล้วว่าสิ
เป็นชื่อไผ
อ้าว
บ่ฮู้ชื่อ อ่านบ่เป็นหั่นนะ
วันที่หนึ่งกับปีใหม่แล้วที่
วันที่ 7เดือน1ปี
อ่านบ่เป็น
วันที่7
2023เวลา9:09 น.
อ่ะ11โมง
พอดีแหละไปนำกัน
ตอนแลงแม่นว่ากินนะเนาะ
อืม
คือว่าตอนเช้า
ไอ้เด้สิมารับน้องธงนี่เนาะน้องธงกะ
อาน้องธงก็มีมอเตอร์ไซค์ไปติ
แม่น
คู่ฮักกะ น้องทง
โอ้ย
เพิ่มใจเนาะโอ
เว้าไปทั่วทีปน้องธงนี่ก็โอ
้ยบ่ไปตัวทีนี่
นี่นะคืนเนี่ยอวยหน้ามาพี่กว่านะ
้ยเนาะ
โอ้ย
อย่าเผามีเด้อน้องธงเด้อเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเจ้าก่อนเด้อ
เก็บเงินเก็บคำก่อนเนาะ
ตัวนั้นมาทีหลังก็ได้ตัวนั้นแม่น
แม่น
ยังบ่มีดอกแฟนนะ
สบายดีเด้อทุกคน
โดยสบายดีเช่นกันเนาะ
โดยสบายดี
พากันเฮ็ดหยังอยู่
โอ้ โอ้
สบายดีน้องทง
ก็ รีวิวน้องดิ้นไปซั่นๆแหละ
แม่น มันไม่ใส่บ่น้ำแข็งสิละลาย
พี่เจ็บไป
กินน้ำกินในก่อนก็ได้เด้อพ่อสร้างเด้อ
เอาแต่
กินเย็นๆก่อนเนาะพักผ่อนก่อนเฮ็ดต่ออีก
คำเดียว
น้ำแข็งสิละลายเลยเด้อทางนี้
เนาะ แม่นซื้อมาเหิงเนี่ยมันก็ละลายนะน้ำแข็งก็
ละลายแล้ว
น้องเพิ่นก็บ่ได้พักผ่อนก็เลยมุ่ง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะเพิ่นก็ได้เพราะว่าอยากให้เสร็จเวียกเสร็จงานให้เพิ่นก็เนาะเพราะว่างานก็เข้ามาเรื่อยๆนั่นแหละ เฮ็ดบ้านน้องธงก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ แล้วอย่างหนึ่งก็เฮ็ดอย่างหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถือว่าใกล้ปีใหม่ได้พักผ่อนนำเด้อน้องดาเด้อ <laughs> พากันไปหลิ้นไปเที่ยวแหน่ปีใหม่เนาะ
พากันปลุกแต่งงานแท้ดิ
แม่นบุกแต่งงานได้ก็บ่ได้เด้เฮ้ย ก็พักผ่อนนำเนาะ
ต้องเบิ่งทางนี้ น้องหลาอยู่พี่ พี่น้องเอ้ยทางน้องหลาเพิ่น
สร้างน้องดา
อยู่ข้างใน
สบายดี
สบายดีโดย
โดยสบายดี
ป๊าบุกอย่างเดียวเนาะ
ยังบ่พากินข้าวกินน้ำบ่
ยังบ่อยาก
ยังบ่อยาก
อื ม
ป๊าน้องดาเก่งเด้อเนาะเพิ่นโบกปูนโบกหยัง อนาคตน้องดานี่คือสิเป็นช่างใหญ่ใหญ่เลยเด้บัดนี้
แม่น
น้องชายเพิ่นได้ส่งแต่อั่น คุปูนไปโดยไปเด้อล่ะตามสบายเนาะ
ไปเลยไปเลยตามสบาย
ก็โอเคแล้วล่ะเด้อกลับป่ากันเด้อ โดย
พี่น้องเอ้ย
เอานี่อะไรก็กลับก่อนเด้อพ่อช่างเด้อ
โดยโดยโดย
โดย
โดย สบายดี
สบายดี
โดย ผู้น้องธงกินยังเนาะน้องธงนี่นะ หืม
กินน้
กินน้ำเย็นชื่นใจ
ำโดย
พี่น้องเจ็ดติดใจ
<laughs> เจ้ามีหยังสิชบน่ะบ่ถือยังมาคือสีขาวๆ
ปูนมาจากบ่หรือว่าอะไร
หืม
ลิปสติกแม่นสิบอกว่ามือติดปูนจ้ะ
จะไปเบิ่ง
เออเป็นทาลิปสติกกันนี่ปากคนนั้นน่ะเนาะค่าแน่เลย
แม่นบ่ใครแน่บ่
โดยดีแล้ว
ดีแล้วเนาะ
ทาลิปสติกมันเลย
แม่นแม่นแม่นเอาโอเคสะเอ้ยก็กลับก่อนเด้อ
โดย
มาดินมาหัวนำซื่อเนาะสาวดามานี่ก็ได้มาแวะดิน
แม่น ตามข่าวตามข่าวแหละ
สบายดีล่ะสบายดี
โดยสบายดี
โดยสบายดี
โดย
โอ้กินน้ำแดง
พ่อแม่พี่น้องเนาะ บ้านน้องธงนี่ก็ประกอบขึ้นไปเรื่อยๆนี่ก็งามเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดย ก็สะดอนก็ได้มาแวะดินทางน้องเพิ่นเนาะโดย ก็เกิดสร้างร้านเป็ดเพิ่นก็งามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ประมาณนี้แหละเนาะ โอเคพ่อแม่พี่น้องสะดอนก็ได้มาเยี่ยมมายามทางน้องธงเพิ่นเนาะก็พาหมู่มาพาเพื่อนมานำกันนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็มี แบบไปๆมาๆเนาะก็คือว่าเฮาก็ ถ่ายไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็บางทีก็ไปงานบางทีก็มาทางใช้ทางเส้นผ่านทางบ้านน้องธงก็ไปมาดินน้ำน้องเนาะ โดยอ้าวโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็ สำหรับคลิปนี้ก็สาวนวลก็สิได้อำลาพาจากทุกๆคนไปก่อนพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยไว้พอสาวนวลคลิปหน้า ขอกล่าวคำว่าสบายดี